ครับวันนี้สรรหาแต่แดกเราจะทำแกงร้อนนะครับ วัตถุดิบก็มี วุ้นเส้น กะทิ เห็ดหูหนู เห็ดหอม หมูสักหน่อย กุ้งแล้วก็ ฟองเต้าหู้ครับ ต้นหอมผักชี ส่วนนี้ก็เป็น เครื่องที่จะแกงนะครับ ก็เป็นกะปิหอมแดงแล้วก็พริกไทยเม็ดครับเดี๋ยวจะโขลก เดี๋ยวต่อไปก็ดูวิธีการทำเลยครับ ครับตอนแรกเดี๋ยวแช่เส้นแล้วก็ ฟองเต้าหู้ แล้วก็พวก เห็ดหอม รอให้มันนิ่มกันครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ตำเครื่องแกงครับ ถ้าตำเครื่องแกงก็พริกไทยเม็ดเลยครับ เครื่องแกงนี้จะเป็นสูตรเดียวกับที่เราทำ แกงสายบัวนะครับ จากนั้นครับหลังจากนั้นก็ตามด้วย หอมแดงแล้วก็ กะปิครับ เราจะโขลกครับ ก็เป็นเสร็จครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับก็ตอนแรกตั้งหม้อแล้วใส่กะทิลงไปเลยครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ตามด้วยเครื่องแกงครับ เติมน้ำในอัตราส่วน1:1ก็ ใส่กล่องข้างในก็ น้ำกล่องเท่านั้นแหละครับง่ายๆ ครับเดี๋ยวจะเดือดแล้วก็จะใส่หมูลงไปครับ อันนี้ไม่มีสูตรโบราณหรือสูตรอะไรนะครับ มันเป็นสูตรสรรหาแต่จะแดกนะครับ อยากแดกแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลยครับ บางคนเขาอาจจะไม่ใส่เนื้อสัตว์ แต่ผมใส่นะครับ ครับพอน้ำเดือดหมูสุกเราก็จะใส่เห็ดหอมและฟองเต้าหู้ลงไปเลยครับ มันก็จะมีพวก เขาเรียกอะไรนะแม่ ดอกเลยนะ
ดอกไม้จีน
ดอกไม้จีนด้วยนะครับ หาซื้อไม่ยากครับแบบสำเร็จมีขายนะครับเครื่องต้มจืดดีๆนี่แหละครับ ครับแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปครับ ครับเราก็จะเติมกุ้งแห้งสักหน่อย เราจะปรุงรสเลยครับ ครับปรุงรสก็ใส่เกลือใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ชิม ให้ถูกปากตามใจชอบ ครับปรุงจนถูกใจปากแล้วก็สุดท้าย วุ้นเส้นครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ต้นหอมผักชีเลยครับโรยหน้า ก็เป็นอันเสร็จครับแกงร้อนง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์